สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ Episode นี้นะครับขอหยิบคำถามที่ผมได้ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ส่งมาปรึกษานะครับ แล้วก็ผมว่าเป็นคำถามที่ดีทีเดียวนะฮะ แล้วก็ผมได้คำถามแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ ในฐานะที่ผมเองผมก็ทำคอร์สอบรมด้านการตลาดต่างๆเนี่ยนะครับ คำถามนี้ง่ายมากเลยครับ เริ่มต้นเลยคือเรียนอะไรก่อนดีคะ <laughs> คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็น่าจะตอบได้เพราะว่าถ้าเกิดเราดูถึงคอร์สเรียนออนไลน์วันนี้นะครับหรือคอร์สเรียนการตลาดเนี่ยวันนี้มันเปิดคอร์สกันเยอะมากทีเดียวนะครับ แล้วมันก็ จะเริ่มมาไหนก่อนล่ะนะฮะไม่ต่างจากการอ่านหนังสือ เพราะว่าเราก็พูด episode ก่อนหน้านี้ว่าเรียนการตลาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะอ่านหนังสือการตลาดอ่านเล่มไหนก่อนดีใช่ไหมฮะซึ่งมันก็มีหนังสือหลายประเภทอย่างที่ผมได้พูดไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ ผมว่าคนคนเรียนคงต้องถามตัวเองก่อนนะครับเวลาเวลาเขามาปรึกษาอะไรก็ตามผมเนี่ยผมจะถามบอกว่าหนึ่งตอนนี้คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณรู้การตลาดขนาดไหนนะครับคุณรู้คุณรู้จากการตลาดมากขนาดไหน คุณรู้จักในฐานะที่เป็นคนดูหรือคนทำใช่ไหมครับ คือคือเป็นคนดูคือคือคุณเห็นเห็นคนอื่นเขาทำการตลาดอย่างนั้นอย่างนี้กันนะครับแล้วคุณพอเข้าใจว่ามันคืออะไรไอ้นี่คือโฆษณาอันนี้คือจ้างอันนี้เราไปไหมฮะนี่คือคนดู กับสองคือคุณรู้ คนทำก็คือแบบว่าคุณเข้าใจกระบวนการทำงานนะครับ อันนี้คืออ่าความแตกต่างกันนะครับ คุณรู้จักมันมากแค่ไหน คุณคุณมีความเข้าใจพื้นฐานด้านการตลาดมากขนาดไหนสอง คุณจะเรียนการตลาดเนี่ยนะคุณอยากรู้เรื่องการตลาด คุณรู้ไปทำไมนะฮะ คือถามว่าทำไมนะครับทำไมต้องนี้สำคัญ เพราะว่าผมก็จะบอกคำเป็นเหมือนคำตอบที่ผมมักจะถามทุกคนไปบอกว่า คุณต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเวลาว่าเรียนการตลาด เรียนการตลาดดิจิตอลแล้วก็ไปเรียนเพื่อขายของออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะนะฮะ คือถ้าถ้าเกิดเราคิดง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเราต้องการจะขายของออนไลน์เนี่ย คือเรากำลังเป็นเรากำลังเป็นผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งพอเป็นผู้ประกอบการแปลว่าคุณไม่ได้ทำแค่การตลาดนะฮะคุณจะต้องทำอะไรเยอะมากตั้งแต่เรื่องของการหาสินค้า เรื่องของการวางจำหน่ายการสต็อกของการส่งของต่างๆไป คือเราต้องทำอะไรเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงโฆษณาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการตลาดดิจิตอลมันก็จะไปโฟกัสกับวิถีการตลาดที่อยู่บน ช่องเทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งโดยส่วนใหญ่มันก็พูดถึงเรื่องของอพวกเครื่องมือออนไลน์ปัจจุบันอย่างเช่นพวก Facebook ไลน์ อย่างที่เห็นคลาสต่างๆที่บอกว่าไปเปิด Facebook ทำยังไงนะครับเรื่องของการขายของผ่าน ไลน์ ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ เนี่ยนะฮะก็มี เครื่องมือมาสอนอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าง ไลน์ เองเนี่ยเขาเพิ่งเปิด ไลน์ Study นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนการเรียนนะครับ วิธีการใช้เครื่องมือ ไลน์ ต่างๆ ดีมากด้วย เดี๋ยวผมจะมารีวิวในวันหลังนะครับ ถ้าเกิดคุณเรียน Facebook ก็ไปเรียน Facebook Blueprint นะฮะ Google ก็จะมี Google Ad Academy อะไรเงี้ย คือเขาจะไปเรียนเรื่องเครื่องมือต่างๆไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรียนพวกแบบกลยุทธ์นะครับสำหรับการทำการตลาดดิจิตอลโดยตรงด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปพูดถึงการเรียกว่าเรียนการตลาดเนี่ยนะฮะ มันเยอะมากนะครับ เพราะว่าการตลาดเนี่ยนะครับมันมีแขนงที่อยู่ข้างในมันเยอะพอสมควรทีเดียว Marketing Management ไม่ได้มีแค่เรื่องของการทำโฆษณาใช่ไหมฮะ Marketing Management มันพูดเรื่องของการทำ Sales Promotion มันเรื่องของวิธีการวาง distribution นะครับมันพูดถึงเรื่องของการทำ branding มันพูดถึงเรื่องของการทำ pricing นะฮะมันมีหลายปัจจัยมากที่คุณจะต้องรู้เพื่อทำการตลาดนะครับเพื่อทำการตลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องถามวันนี้เพราะว่าคุณกำลังอยากจะเรียนการตลาดไปเพื่อทำอะไรนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่ไม่ได้คิดจะขายของออนไลน์นะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะ ทำงานในบริษัทนะครับ ก็จะถามบอกว่าแล้วคุณอยากทำงานอะไรในบริษัทที่เกี่ยวกับการตลาดนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งแต่คนที่ดู product นะฮะ คนดู product ก็คือต้องดูภาพโดยรวมนะครับ แต่ไม่ต้องเจาะใช่ไหมฮะ คือไม่ได้ไปเจาะแบบว่าทำ ad อะไรเงี้ย คือดูเป็นแต่ไม่ต้องไปทำนะครับอืม จะดูภาพรวมของ Product นะครับ ดูว่าสินค้ายังไง go to market ยังไงก็ว่าไป คุณทำ marcom ก็จะพูดเรื่องของการทำออนไลน์ไอการทำออนไลน์ การทำออฟไลน์ การทำ สื่อสารการตลาดต่างๆ ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไปดูเรื่อง customer service ก็จะไปดูอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราพูดถึงการตลาดเนี่ยในภาพของ corporate ใหญ่เนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยออกไปว่าคุณต้องการทำอะไรในแผนกการตลาดนั้นๆนะครับ ซึ่ง Marketing Department ใหญ่มากนะครับ ปกติก็มีคนเยอะทีเดียวนะครับบางบริษัทใหญ่ก็มีเป็นหลายร้อยคนนะฮะก็ต้องต้องถามตัวเองก่อนเราเราอยากทำแบบแบบในมุมมองบางไหนนะครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราต้องการทำแค่การตลาดดิจิตอลมันก็จะ scope ลงมาหน่อยนะครับอืมเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละฮะนี่จะเป็นเรื่องสำคัญที่เราหยิบเราหยิบมาคุยกัน แล้วก็ ถามมันก่อนว่าคุณต้องการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็จะได้คำตอบประมาณว่าเอ่อจริง ๆ ก็ทำงานบริษัทอยู่ แต่ว่าอยากจะหางานข้างนอก อยากจะอนาคตวางแผนเรื่องทำธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นคำตอบที่ถ้าเกิดเรามองเป็นวงกลมสองวงนะมันก็คือเป็นวงกลมสองวงที่มันจะเริ่มขยายและทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำงาน corporate เนี่ยทำงานบริษัทเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการคิดแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเพื่อทำธุรกิจตัวเองเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันจะต้องรู้และต้องทำเป็นนะครับคือต้องรู้และต้องทำเป็นด้วยเพราะว่าคุณจะต้องไปข้องเกี่ยวกับมันโดยตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานบริษัทเนี่ยคือบางทีคุณแค่รู้นะฮะไม่ต้องไปทำก็ได้นะครับคือรู้ว่ามันคืออะไรก็พอนะครับเพราะฉะนั้นคือเนี่ยคือความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ผมมักจะบอกบ่อยว่า คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานการตลาดของ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับคุณจะต้องอทำอะไรเยอะมากทีเดียวและพอ เอส เอ็ม อี เนี่ยไปทำบริษัทเนี่ยนะครับก็ก็จะทำมีปัญหาแบบหนึ่งนะคือคนทำงานธุรกิจตัวเองไปทำงานของบริษัทเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรเยอะมากนะครับเช่นขั้นตอนการทำงานกระบวนการทำต่างนะครับวิธีการทำงานข้ามแผนกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าทำงานของตัวเองเนี่ยมันเบ็ดเสร็จจบถูกไหมฮะมันแต่ว่าต้องทำเองนะนะครับเช่นเดียวกันคือถ้าเกิดว่าคุณทำงานบริษัทใหญ่เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นคือมันจะใช้ทักษะอีกแบบหนึ่ง ซึ่งทำให้พอคนที่ทำงานบริษัทตัวเองเนี่ยอ่ามาทำงานบริษัทใหญ่นะครับออกมาทำบริษัทตัวเองเนี่ยก็จะเจอปัญหาอีกแบบนะครับเพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยทำมาขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ก่อนทำแบบด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะพอมาทำของตัวเองทำทุกอย่างมันก็จะ ยิบย่อยเยอะมากนะครับอย่างเช่น ต้องทำเว็บไซต์เอง ต้องทำคอนเทนต์เองต้องทำ Facebook เองดีลกับเอเจนซี่เองแพ็คของเองไปส่งเองอะไรเงี้ยคือมันจะมีหรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆสุดคือทำบัญชีเอง <laughs> เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่ ต้องถามตัวเองก่อนนะครับผมว่าผมแนะนำว่าถามตัวเองก่อนแล้วเอาให้ชัดเพราะว่าถ้าเกิดจะทำทุกๆอย่างพร้อมๆกันมันก็จะต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์เยอะมากนะครับ คือคือถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากการการขายของออนไลน์นะครับมันก็จะไปโฟกัสกับเรื่องของการทำเป็นผู้ประกอบการออนไลน์เลยนะครับและมันจะตัดเรื่องบางเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับคือเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่า ผู้ประกอบการออนไลน์ผู้หรือผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องรู้นะครับเอาออกไปเยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราเรียนการตลาดมันก็จะไปโฟกัสกับภาพรวมอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ผมก็จึงบอกว่า อยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็ผมก็แนะนำบอกว่าจริงๆแม้กระทั่งคอร์สที่ผมสอนเองเนี่ยนะครับก็จะมีแบบว่าแบ่งหลายประเภทนะฮะอย่างเช่นแบบเริ่มแบบคอร์สเริ่มต้นเลยก็คือตัวที่ผมเพิ่งเปิดมาเป็นเรื่องแบบว่า การให้ความรู้พื้นฐานกับการตลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนั้นก็คือกับคนที่แบบไม่มีไอเดียเลยแล้วก็อยากรู้ว่าการตลาดคืออะไรบ้างก็ไปเรียนออนไลน์กันได้แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการภาพที่มันเจาะลึกไปก็จะไปเรียน Marketing Strategy ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครขายของออนไลน์อะไรเงี้ยเขาก็จะไปดูอีกแบบหนึ่งไปดูเรื่องของคอนเทนต์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ผมจะย้อนกลับไปด้วยว่าคำถามคำถามแรกคือวันนี้คุณมีนะครับคุณมีทักษะความสามารถการตลาดมากขนาดไหนคุณรู้คุณคิดว่าคุณรู้เรื่องการตลาดเนี่ยขนาดไหนอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าต้องรู้ตัวเองด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่รู้นะครับว่าตัวเองรู้ขนาดไหนก็ลองไปคุยกับคนอื่นดูนะครับการคุยคนอื่นเนี่ยอาจจะช่วยให้ทำให้คุณเห็นว่าเออเฮ้ยเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องนี้ฉันก็ไม่เคยคิดมาก่อนและทำให้เราเห็นว่ามันมีแอเรียบางอย่างที่เราควรจะรู้เพิ่มด้วยใช่ไหมครับสิ่งที่เห็นเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของ ผู้ขายของออนไลน์นะผมเล่าในมุมมองที่ผมเจอมาเยอะมากก็คือว่า มองการตลาดเนี่ยไปอยู่กับเรื่องของการโฆษณาซะเยอะนะครับไปอยู่กับเรื่องของการลงโฆษณาการทำ Facebook Ad การทำ Google Ad อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือการขายของเป็นหลักนะครับแต่การตลาดมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับแล้วก็การขายของออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องต้องรู้อะไรเยอะด้วยในวันหนึ่งที่คุณต้องขยายธุรกิจขึ้นมานั่นเองแต่ข้อดีอย่างหนึ่งของการขายของออนไลน์คือมันทำให้ มันโฟกัส คือมัน scope ตัวเองอยู่กับวิธีการบางอย่างช่องทางบางอย่างไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของการออกร้านนะฮะคือคือเราคิดง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเปิดร้านร้านขายเสื้อผ้ากับร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยนะครับ วิธีการทำงานมันจะคนละอย่างเลยนะครับและมันมีเรื่องที่คุณต้องคิดเยอะมากเมื่อคุณไปเปิดช็อปจริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขายของออนไลน์มันก็จะมองอยู่ในบริบทของช่องทางออนไลน์นะครับทำให้มันง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้คนขายของออนไลน์ก็เลยเหมือนมีเรื่องที่ ที่เรียนเนี่ยนะครับเรื่องที่ต้องเรื่องที่ต้องรู้เนี่ยโฟกัสเนี่ยแคบลงมานะครับแล้วก็อาจจะบางอย่างอาจจะยังไม่จำเป็นนะตอนนั้นนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังให้เห็นให้เห็นบริบทก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เล่าในประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เองมันก็จะมี เรื่องให้ต้องเรียนอีกเยอะเรียนรู้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคำถามไปแล้วกันว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครคิดจะเรียนพวกคลาสการตลาดพวกเนี้ยคุณรู้ตัวเองไหมครับว่าคุณควรจะเรียนอะไรและคุณมีปัญหาอะไรนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมก็มักจะบอกเจ้าของธุรกิจที่มาเรียนกับผมบ่อยๆว่าวันนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่มีปัญหาเรื่องกลยุทธ์มีปัญหาเรื่องคอนเทนต์มีปัญหาเรื่องสื่อมีปัญหาเรื่องบริการหรือมีปัญหาว่าไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร <laughs> นี่สำคัญที่สุดนะคือมีปัญหาแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรคือไปแก้ผิดปัญหาอันนี้ก็จะวุ่นวายนั่นเองนะครับนะฮะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแชร์กันนั่นเองนะครับนี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับติดตามกันได้นะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นั่นเองครับและติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ